สัก 30-40 ปีก่อน ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬา มีอาจารย์ญี่ปุ่นนะท่านหนึ่ง อาจารย์โยนิโออิชิอิ ท่านสอนวิชาประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์นี่ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นนะประวัติศาสตร์ไทย โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ ในภูมิภาค เอเชียอาคเนย์ ท่านสอนประวัติศาสตร์นะโดยการ พูดภาษาไทย ก็พูดได้คล่อง ไม่ต้องพูดถึงการอ่านและการเขียน แล้วจริงๆแล้วท่านก็ เรียนรู้หลายภาษานะ ภาษาอังกฤษฝรั่งเศส นะ อาจจะรวมภาษาอิตาเลียนด้วย ภาษาเก่าๆสันสกฤตบาลี เทวนาครี แล้วดูเหมือนจะลาตินเนี่ยนะ ท่านก็รู้เหมือนกัน ทั้งที่ท่าน เรียนไม่จบปริญญาตรีนะ แล้วก็ไม่ได้เรียน ภาษาต่างประเทศเนี่ย จากมหาวิทยาลัยไหนเลย เรียนด้วยตัวเอง คนก็ว่าท่านเป็นอัจฉริยะ ท่านบอกเปล่าเลยนะ มันเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความเพียรล้วนๆท่านเปรียบเทียบว่าการเรียนภาษาต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะการท่องศัพท์เนี่ย มันเหมือนกับการ ตักน้ำ ให้เต็มแก้วด้วยกระชอนนะ เรานึกภาพออกไหมกระชอนที่เขาใช้ตักลูกน้ำนะ ที่มันเป็นผ้าบางๆเนี่ย เวลาจะ ใช้กระชอนเนี่ยตักน้ำนี่น้ำมันก็จะรั่วหมดนะจะเหลือน้ำที่ค้างอยู่ในกระชอนก็แค่หยดสองหยด แล้วกว่าจะ เติมน้ำให้เต็มแก้วเนี่ยนะ มันจะใช้เวลานานเท่าใด เขาบอกว่าเนี่ยภาษาต่างประเทศเนี่ย ศัพท์หนึ่งเนี่ยศัพท์ คำหนึ่งเนี่ยนะ ต้องเปิดพจนานุกรม เปิดแล้วเปิดอีกเปิดแล้วเปิดอีกเพราะว่า ใหม่ๆก็จำไม่ค่อยได้ นะ การเปิดบ่อยๆก็ทำให้จำ ศัพท์นั้นได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเพียรล้วนๆนะ ไม่ใช่เป็นว่าเป็นอัจฉริยะหรือว่าความจำดี ความจำดีอย่างเดียวแต่ถ้าไม่มีความเพียรพยายามก็ไม่ได้การที่คนเราจะจำศัพท์ภาษาต่างประเทศได้เนี่ย นะมันต้องอาศัย ความระลึกได้นะซึ่งก็คือหน้าที่ของสตินั่นเอง นะ เวลาเรา อ่าน หรือได้ยินศัพท์ต่างประเทศเนี่ย แล้วเราแปลเป็นไทยได้เลยเนี่ย นั่นเป็นเพราะว่า เรามีความจำดี เรามีความสามารถในการระลึกได้ไว นั่นคือ มีสตินั่นเองนะ อย่างที่บอกไว้เมื่อวานว่าสตินี่หมายถึงความระลึกได้ และความระลึกได้เนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องที่มันเป็น เรื่องที่ยากที่ใหม่เนี่ยเช่น ภาษาต่างประเทศเนี่ย เราจะระลึกได้ไวเนี่ยก็ต้องทำซ้ำๆทำซ้ำๆทำบ่อยๆเช่นเปิดพจนานุกรมบ่อยๆหรือว่านึกถึงคำนั้นบ่อยๆมันก็ทำนองเดียวกับสูตรคูณหรืออาขยานเนี่ย เราต้องนึกบ่อยๆนึกบ่อยๆท่องบ่อยๆท่องในใจบ่อยๆแม้อันนี้รวมถึงบทสวดมนต์ด้วยนะเราจะสวดมนต์ท่องขึ้นใจได้เราก็ต้อง ทบทวนซ้ำๆนึกซ้ำๆกันบ่อยๆถึงจะระลึกได้ไว การเจริญสติก็เหมือนกันนะ อย่างที่บอกไว้แล้วว่า สติที่เรามาฝึกกันที่นี่เนี่ย มันไม่ใช่สติที่เราเคยมี หรือได้ใช้ในชีวิตประจำวัน อันนั้นเป็นความระลึกได้ใน สิ่งนอกตัว นะจำศัพท์ต่างประเทศได้จำอาขยานจำ บทกวีหรือว่าจำได้ว่า บ้านเราอยู่ถนนไหนซอยไหนนะ กุฏิเราเบอร์อะไรเนี่ย อันนั้นมันเป็นสติเกี่ยวกับสิ่งนอกตัว นะ ความระลึกได้เรื่องนอกตัว แต่ว่าสิ่งที่ คนเรามีกันน้อยคือ ความระลึกได้ในเรื่องกายเรื่องใจ นะ แต่ว่าการที่เราจะสร้างความระลึกได้ เกี่ยวกับ จากกายใจหรือว่าระลึกรู้เรื่องกายใจเนี่ย มันก็ไม่ต่างจากการ นะ ฝึกให้มีความระลึกได้ในเรื่องนอกตัว คือต้องทำซ้ำๆนะ การเจริญสติที่เราทำเนี่ยนะก็คือการพยายาม ฝึกให้มีความระลึกได้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ แล้วก็ต้องตระหนักว่า มันใช้เวลา นะ ไม่ต่างจากการตักน้ำด้วยกระชอนให้เต็มแก้ว มันคล้ายกันเลยนะ การเรียนภาษาต่างประเทศนะต้องทำซ้ำๆอย่างไรและ มันค่อยๆจำได้ทีละนิดทีละหน่อยหรือว่าระลึกได้ทีละนิดทีละหน่อย เหมือนกับเติมน้ำด้วยกระชอนให้เต็มแก้วชั้นใดเนี่ยไอ้การที่เราจะ มีสติระลึก นะรู้กายใจเนี่ย มันก็ใช้เวลาแล้วก็ต้องอาศัยการทำซ้ำๆเช่นเดียวกัน เมื่อรู้เช่นนี้แล้วก็อย่าท้อนะ เพราะว่าการที่เรา ระลึกได้แต่ละครั้งแต่ละครั้ง ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้กำลังยกมือสร้างจังหวะตอนนี้กำลังนั่งฟังคำบรรยายเนี่ย รู้บ่อยๆรู้บ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้สติเรานะ มีความคล่องแคล่ว ระลึกรู้ได้ไว เวลาใจมัน ลอยไปไหน นะ และเราระลึกได้ สิ่งที่ระลึกได้ทำให้ระลึกได้คือสติสติมันจะดึงให้ใจกลับมาอยู่ปัจจุบันอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่กับการกระทำไม่ว่าจะเป็นการสร้างจังหวะเดินจงกรมหรือว่า อาบน้ำถูฟันล้างหน้า ให้ตระหนักว่า แม้ว่าใจมันจะฟุ้งแค่ไหนนะใจมันจะหลงอย่างไรเนี่ย อันนั้นยังไม่สำคัญนะอย่าไปกังวลกับมันเพราะเป็นธรรมดา สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่า ระลึกรู้ให้ไวพาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบัน หลวงพ่อคำเขียนบอกว่าเนี่ยนักปฏิบัติเนี่ย จะเก่งหรือไม่ก็อยู่ที่ว่า ระลึกรู้ได้ไวหรือพาใจกลับมา ได้ไวหรือเปล่า นะความเก่ง มันไม่ได้อยู่ที่ว่านั่งนานแค่ไหน หรือว่าเดินนานแค่ไหน นะ แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมต่อว่าความเก่งไม่ได้อยู่ที่ว่า ใจไม่คิดหรือเปล่านะบางคนไปคิดว่าเนี่ยถ้าไม่ใจไม่คิดเนี่ยนะดี ไม่ต้องทำหาทางทำให้ใจไม่คิด และวิธีทำให้ใจไม่คิดเนี่ยคือ ไปจ้องไปเพ่งจิตไม่ให้มันคิด ถ้ามันคิดก็ไปกดมันไว้ไปเบรกมันเอาไว้ หรือไม่ก็ไปบังคับจิตให้ไปเพ่งที่เท้าที่มือ นะ อันนี้คือสิ่งที่หลายคนทำ นะเพราะมีความเข้าใจว่า ความก้าวหน้าในการปฏิบัติเนี่ยมันวัดกันที่ว่า จิตเนี่ย คิดน้อยลงไปเรื่อยๆนะ แต่ จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เลยนะ ความเก่งไม่อยู่ที่ว่าจิตมันไม่คิดหรือว่ามันสงบหรือเปล่า นะ หลวงพ่อเขียนว่าความเก่งอยู่ที่ว่า เราระลึกรู้ได้ไวไหม พาใจกลับมารู้นะกลับมาอยู่นะกับความรู้สึกตัวหรือเปล่า เพราะใจมันจะลอยมันจะฟุ้งยังไงอย่าไปวิตกกังวลนะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่ากลับมาให้ไวกลับมาให้เร็ว การที่เรากลับมาให้ไวกลับมาให้เร็วเนี่ยมันก็เป็นการสร้างสติ ให้โตมากขึ้นเรื่อยๆให้ไวขึ้นไวขึ้น และเราก็จะรู้ตัวได้ไวการลืมตัวก็จะน้อยลง ลืมเนี่ยมันมีสองอย่างนะ ลืมข้าวลืมของลืมกุญแจลืม โทรศัพท์ นะ ลืมอีกอย่างหนึ่งคือลืมตัว คนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไปมัวพะวงนะ หรือว่าไป ไปห่วงกับว่า เรานะจะลืมโน่นลืมนี่หรือเปล่า แต่สิ่งที่คนไม่ค่อยตระหนักก็คือว่าไอ้การลืมตัวนั่นแหละ ลืมตัวนี่มันก่อความเสียหายมากกว่าลืมข้าวลืมของนะ เพราะถ้าลืมตัวแล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดความเสียหาย ถึงขั้น เกิดอุบัติเหตุ รถชน ตกบันได หรือว่าเกิดเพลิงไหม้นะ อันนี้เป็นข้อความลืมตัว ลืมข้าวลืมของเนี่ย มันมักจะเกิดเพราะว่าเราวางของไม่เป็นที่ ใช่ไหม เราวาง กุญแจ รถวางกระเป๋าเงินไม่เป็นที่ นะ แต่ลืมตัวเนี่ยนะมันตรงข้ามนะมันเป็นเพราะใจเนี่ยไปยึดตะพึดตะพือเลย ใจมันไปยึดตะพึดตะพือนะยึดอะไรนะ ไปยึด ความคิดนะไปยึด สิ่งที่มันผ่านไปแล้วเหตุการณ์ในอดีตผ่านไปแล้วก็พยายามไปคิดถึงมัน เวลาเราใจลอยเนี่ยนะ อันนั้นคือว่าเรากำลังลืมตัว และที่เราใจลอยเพราะอะไรเพราะใจเรากำลังไปยึดติดกับอะไรบางอย่าง จนกระทั่งจมเข้าไปในความคิด หลงไปในอดีต นะหรือว่าลอยไปนานอนาคต นั่นคือการยึด ที่นอนไม่หลับเพราะอะไรนอนไม่หลับก็เพราะว่าใจมันเนี่ยมันวางความคิดไม่ได้ ให้มันตรงข้ามนะ ลืมของเพราะว่าวางของไม่เป็นที่นะ วางไปแล้วนึกไม่ออกว่าเอ๊ะเราวางตรงไหนนะ กุญแจ นะ กระเป๋าเงิน หรือบางทีก็เป็นสร้อย แต่ลืมตัวเนี่ยเพราะว่าไปจิตมันไปยึดเอาไว้ แล้วพอยึดไปแล้วนะมันก็จะเกิดอารมณ์ตามมาเช่นไปยึดความคิด เหตุการณ์ในอดีต ความสูญเสียพลัดพราก การถูกต่อว่าด่าทอ พอคิดแล้วเป็นไงมันก็เกิดความโกรธ เกิดความเสียดายเกิดความอาลัยอาวรณ์ เกิดอารมณ์ตามมาอารมณ์ก็ขังใจเราไว้ แต่ที่จริงผู้ยานคือจิตมันไปยึดเอาไว้ พอจิตมันไปยึดกับอารมณ์นั้นหรือความคิดเนี่ยเราก็ ตอนนั้นแหละเราลืมตัวแล้ว ยกมือก็ไม่รู้ว่ายกนะ เดินลงบันไดก็ไม่รู้ว่าเดินลงบันได เพราะฉะนั้นก็อาจจะเดินพลาด ก้าวเท้าพลาดก็ได้ บางทีเสียบ ไอ้ตอนที่ลืมตัวเนี่ยใจลอยเนี่ยก็อาจจะเสียบ เป็นช่วงเดียวกับที่กำลังเสียบปลั๊กนะ หม้อหุงข้าว โดยที่ไม่ได้เฉลียวใจว่าไอ้มือของเรามันเปียกปลั๊กมันก็เปียก ความลืมตัวใจลอยไง พอเสียบปลั๊กเข้าไปเป็นไงโดนไฟช็อตนะ อาจถึงตายได้ ไอ้ลืมตัวนี่เพราะยึดนะ ลืมของเพราะวางไม่เป็นที่ ลืมตัวเพราะยึดตะพึดตะพือ แต่ถ้าเกิดเรามีสติเมื่อไหร่มันจะวาง เพราะรู้ว่า ยึดไปมีแต่ทำให้ทุกข์ และเรายิ่งยึดในอารมณ์ใดก็ตามเนี่ยนะ เราก็ค่อยๆค่อยๆถลำค่อยๆจมไปในอารมณ์นั้น จนกระทั่งกลายเป็นทาสของมันก็ว่าได้ เราจะหวงแหนอารมณ์นั้น เวลาเราเศร้าเนี่ยเราจะหวงแหนความเศร้ามากเลย พยายามปกป้องรักษาความเศร้าเอาไว้ เอาแต่นั่งซึม เพื่อนมาชวนให้ไปเที่ยว ไม่ยอมไป จะขอนั่งซึมนั่งเจ้าจุก เพราะอะไรนะ มันเหมือนกับว่าหวงแหนความเศร้าพยายามปกปักรักษาความเศร้า เวลาจะฟังเพลงก็จะฟังเพลงเศร้าๆสังเกตว่าหรือเปล่าเวลาเราเศร้าเนี่ยเราชอบฟังเพลงอะไรมันไม่มีใครอยากจะฟังเพลงสนุกสนานเพลงป๊อปอะไรหรอก นะอยากฟังเพลงที่เศร้าๆนั่นแหละความเศร้าเนี่ยมันกำลัง บงการจิตใจให้จมดิ่งอยู่ ในอารมณ์นั้น หรือว่าให้เสพความเศร้าให้หนักขึ้น นะ ปกป้องความเศร้า นะ ให้หนักแน่นเวลาโกรธก็เหมือนกันนะเวลาโกรธเนี่ย เราจะหวงแหนความโกรธมากเลย ใครจะมาแนะนำว่าให้อภัยก็ไปเถิดนะ ปล่อยวางไปเถิดนะ เราจะไม่ยอม และยิ่งใครมาแนะนำว่าให้อภัยก็เถิดนะเรายิ่งโกรธนะ โกรธคนที่แนะนำ มี ผู้หญิงคนหนึ่ง มีความกุ้มใจเกี่ยวกับแม่ แม่ก็อายุมากแล้วนะ70กว่าจะ80แล้ว แม่ก็เป็นคนที่ดีมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ว่า มีปัญหากับคนคนหนึ่ง คนคนนั้นเนี่ยอกตัญญูเนรคุณ แม่ช่วย เขาเต็มที่แต่เขาก็เนรคุณ นะทรยศหักหลัง เวลานึกถึงคนนี้เนี่ยก็จะโกรธมาก และยิ่งแก่ตัวก็ยิ่งพูดถึงคนนี้บ่อยๆพูดแล้วพูดอีกนะ คนที่เป็นลูกเนี่ยกลัวว่าแม่เนี่ย เวลาตายจะตายไม่ดี นะเพราะว่า มีจิตที่ ยึดติดถือมั่นในความโกรธนะ ชาวพุทธเราก็เชื่อนะว่าถ้าตายเนี่ยและจิตมันเป็นอกุศลเนี่ย นะ ไอ้ก่อนตายก็ทุรนทุรายนะตายแล้วยังไปไม่ดีไปอบาย ก็พยายามบอกแม่ให้อภัย นะ ให้อภัยก็ไปเถิดมันก็ผ่านไป 20-30 ปีแล้วนะ พอพูดอย่างนี้ทีไรพอลูกสาวพูดอย่างนี้ทีไรแม่ก็จะ โกรธ ลูกสาวนะแล้วก็ด่าว่าลูกสาว ไม่พอใจลูกสาวเสมือนราวกับว่าลูกสาวเนี่ยกำลังจะมาแย่งเอาของรักของหวงของมีค่าไปจากแม่ ไอ้ความโกรธนี่มันน่าหวงแหนที่ไหน นะ ถ้าจะมา เอาสมบัตินะเอาเงินเอาทองเอาสร้อยไปนี่ยัง มันก็ยังมีเหตุผลนะ แต่การหวงแหนความโกรธเนี่ย หวงแหนความพยาบาทเนี่ย มันไม่ใช่วิสัยนะของคนที่มีสติปัญญาแต่คนส่วนใหญ่ก็ทำกันนะ หวงแหนความโกรธเอาไว้ เพราะอะไรเพราะความโกรธเนี่ย มันก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตนะมันก็พยายามที่จะรักษาตัวมันเอง สิ่งมีชีวิตทุกอย่างก็พยายามที่จะ รักษาชีวิตของมันให้คงอยู่ให้ได้ รักษานี้ไม่พอเนี่ยต้องแพร่พันธุ์ด้วย อารมณ์ต่างๆก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะมันก็พยายามจะรักษาตัวมันเอาไว้ แล้วมันก็บงการจิตใจเรา ให้คอยปกปักรักษามัน และเพราะความไม่รู้ตัวนั่นแหละ นะ เราจึงกลายเป็นทาสของมัน แต่เมื่อก็ตามที่เรารู้สึกตัวนะ เราจะรู้เลยว่าโอ้ ไออารมณ์เหล่านี้มันไม่น่าเอา ความรู้สึกตัวเนี่ยมันทำให้เราปล่อยวาง อารมณ์เหล่านี้ทันที นะ หรือพอเรามีสติรู้ทันว่าเนี่ย มันมีอารมณ์อย่างนี้ขึ้นมาในใจ การปล่อยวางก็จะเป็นไปได้ นะ มันไม่ใช่ห้ามคิดนะ เพียงแค่รู้ มันก็ละ มันก็วาง ใจเราลอยไปไหน พอมีเสียงโทรศัพท์ดังนะหรือมีเสียงหัวเราะดังในศาลานี้ จิตมันจะกลับมา รับรู้ว่าหรือมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นแหละที่ จะมีสติ จิตมันกลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ถ้าสังเกตไหมความคิดอะไรที่มันทำให้ใจเราลอยเราหลุดเลยนะ หลุดจากความคิดนั้น หลุดจากอารมณ์นั้น มันหลุดเองเพราะอะไร เพราะว่าจิตมันรับได้อารมณ์เดียว ถ้าจิตมันจะมาอยู่กับปัจจุบันมันก็ต้องวาง เรื่องอดีตอนาคต นะ มันต้องวางความคิดและอารมณ์ต่างๆที่ลักคิดหรือว่าอารมณ์ที่ปรุงแต่งเพื่อที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน จิตจะมารู้สึกตัวได้เนี่ยนะมันก็ต้องวางสิ่งอื่น และสิ่งที่ทำให้รู้สึกตัวได้ก็คือสตินะ สติทำให้ระลึกได้ไว นะระลึกรู้กาย ระลึกรู้ใจ หรือผู้อย่างก็คือว่าไม่ลืมกายไม่ลืมใจ ไอ้ตอนที่เราใจเราลอยเนี่ยนะ เราลืมกายนะ ยกมือไม่รู้ว่ายกนะ และพอจมอยู่ในอารมณ์นะ มันก็ลืมใจด้วย ลืมใจ ไม่รู้ว่าใจตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เพราะว่าใจมันถูกครอบงำไปแล้ว ใจมันถูกครอบงำด้วยอารมณ์ ก็เลย ไม่รู้เนื้อรู้ตัว เราจะ จำอะไรได้ไวได้เร็วก็ตามเนี่ยนะจำศัพท์ได้เร็ว นะ แต่สิ่งที่เรา ขาดไม่ได้คือว่าความระลึกรู้กายและใจ ให้เร็วด้วย เอากายเนี่ยเป็นฐาน นะ เพื่อให้ใจเนี่ยนะกลับมา เหมือนกับว่ามันมีหลัก ถ้าเราไม่สร้างจังหวะไม่เดินจงกรม มันก็เหมือนกับว่าใจไม่มีหลัก มันก็จะล่องลอยได้ง่าย และมันก็จะลืมตัวการเจริญสติเนี่ยมันก็มีหลักง่ายๆนะว่าตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น นะ ง่ายมากเลยตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น ตัวอยู่นี่ใจก็อยู่เนี่ย ทำอะไรใจก็รับรู้หรือใจก็รู้สึก เมื่อเราทำอะไรใจก็รับรู้หรือรู้สึกเนี่ยนะมันก็เกิดความรู้สึกตัว ในคำสอนเรื่องสติปัฏฐาน4เนี่ย หมวดกายเนี่ย จะมีตอนหนึ่งพูดถึงเรื่องความรู้สึกตัว พุทธเจ้าสอนว่าให้ทำความรู้สึกตัว ในเวลา เดินไปข้างหน้า หรือว่าถอยกลับ ในเวลามอง ในเวลาเหลียว ให้ทำความรู้สึกตัว ในเวลาคู้เข้าและเหยียดออก ไม่ว่าจะเป็นขาหรือเท้า นะ คู้เข้าเหยียดออกก็ให้รู้สึกตัว ตอนนี้เราส่วนใหญ่ก็ เราคู้ขาเข้าก็รู้ว่ากำลังคู้ขาเข้า พุทธเจ้าสอนว่าให้ทำความรู้สึกตัวนะเวลา ครองสังฆาติอุ้มบาตรห่มจีวรอันนี้ท่านสอนพระแต่ว่า ฆราวาสนะเราก็ทำได้เวลาเรา ใส่เสื้อ นะ ใส่กางเกง ก็ให้รู้สึกตัว กลัดกระดุมรูดซิปรู้สึกตัว เวลาเรากินดื่มเคี้ยวลิ้ม รวมทั้งอุจจาระปัสสาวะก็รู้สึกตัว รู้สึกตัวเวลาเดินยืน นั่งหลับนะ พูดแล้วก็นิ่งก็รู้สึกตัว อันนี้เป็นคำสอนที่ง่ายๆนะ เข้าใจง่ายนะ แล้วก็ทำได้ง่ายด้วยก็คือว่าเราก็ทำกับอิริยาบถ นะซึ่ง มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ทำอยู่แล้วตั้งแต่ตื่นนอนนะ อันที่พูดมาเราก็ทำหมด ขณะเดียวกันเราก็ทำ เสริมหรือสร้างอิริยาบถเพิ่มนะเช่นการเดินจงกรมการสร้างจังหวะ ทำความรู้สึกตัว แต่ใหม่ๆเนี่ยหลายคนจะรู้สึกว่ามันยากนะความรู้สึกตัวคืออะไร บางคนอยากทำความรู้สึกตัวก็ไปจ้องไปเพ่งที่มือที่เท้า อันนั้นมันจะรู้เฉพาะจุดนะ ถ้าเราไปเพ่งที่มือเนี่ยมันก็รู้เฉพาะมือ ไปเพ่งที่เท้าเราก็รู้เฉพาะเท้ามันไม่ใช่ความรู้ตัวทั่วพร้อม ความตัวทั่วพร้อมนี่คือมันรู้ทั้งตัวแต่ว่า ส่วนที่เด่นชัดหน่อยก็คือส่วนที่เคลื่อน เช่นยกมือ สร้างจังหวะ เดินจงกรม แต่ถ้าเรารู้สึกตัวทั่วพร้อม จนคุ้นเนี่ย แม้เวลาเรากระพริบตา แม้เวลาเรากลืนน้ำลาย เราก็รู้ ก็หมั่นทำความรู้สึกตัวนะ เวลาเราจะ ลุกขึ้นนะ ก็ให้ตั้งสติสักหน่อยก่อนที่จะลุกไม่ใช่ผุนผันลุกตาม ความเคยชิน เวลายุงกัดเราจะปัดก็อย่าปัดไปด้วย อารมณ์ หรือ ปฏิกิริยาแบบอัตโนมัตินะ ปัดก็ปัดด้วยความรู้สึกตัวนะ อันนี้มันสิ่งที่เราทำได้ คราวนี้บอกไว้แล้วความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความรู้สึกตัวเฉพาะจุด มันเหมือนกับเราดูรูปเนี่ย ปกติคนเราดูรูปเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูรูปเฉพาะมุม ซ้ายมุมขวา เราดูรวมๆเวลาเรา ดูโทรทัศน์เนี่ยเราก็ดูภาพรวมๆนะเราไม่ได้จ้องที่ จุดใดจุดหนึ่งของจอนะสังเกตไหม เราดูรวมๆ เวลาเรามองหน้าคนเวลาเราคุยกับคนเนี่ย เราก็ไม่ได้มองที่ตาไม่ได้มองที่จมูกหรือไม่ได้มองที่ปาก เรามองรวมๆนะสังเกตไหม ไอ้ความรู้สึกตัวเนี่ยทั่วพร้อมเนี่ยมันแบบนั้นแหละ คือมันรู้สึกรวมๆนะ เวลาเราคุยกับคนถ้าเราไปมองเฉพาะตาเขา หรือไปจ้องที่ปากเขาเนี่ยเขาคงสงสัยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แต่เราก็ไม่เคยทำอย่างนั้นนะเวลาเรามองหน้าคนขณะที่คุยแล้วก็มองรวมๆ นะดูหน้าอาตมาก็คงจะไม่ได้ดูเฉพาะจุดนะ ก็ดูรวมๆ เวลาเราดูภาพไม่ว่าเล็กหรือใหญ่แล้วก็ดูรวมๆอันนี้มันเป็นธรรมชาติของคนเราอยู่แล้ว งั้นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อใจเราอยู่กับเนื้อกับตัว ไอ้การไปจ้องไปเพ่งต่างหากที่มันไม่ใช่ธรรมชาติ นะเช่นไปจ้องที่มือไปเพ่งที่เท้าเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมชาติ เวลาเราฟังใครพูดเนี่ยนะ เราก็จะฟังรวมๆเราจะไม่ได้เจาะ เพ่งเป็นคำๆเวลาฟังคนพูดนะถ้าเราไปเพ่งเขาเป็นคำๆนะ ฟังไม่รู้เรื่องนะ แต่เราฟังแบบสบายๆนะเวลาเราฟังสบายๆเราฟังรวมๆเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเขาพูดอะไร เพราะเราจะฟังเข้าใจทั้งประโยค แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราพยายามไปจ้องไปเพ่ง เป็นคำๆนี่นะ เราจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะนั่นไม่ใช่วิธีที่เป็นธรรมชาติของการฟัง นะการฟังรวมๆก็ดีการมองหน้าคนรวมๆก็ดี นะมันเป็นธรรมชาติคนเราในการรับรู้ อันนี้ก็เปรียบได้กับการทำความรู้สึกตัวนะมันก็เป็นธรรมชาติของเรา ขอเพียงแต่ให้ใจเรากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ต้องเพ่งไม่ต้องบังคับ นะ แต่ว่าเรามักจะไม่ค่อย แน่ใจนะว่าเอ้นี่รู้สึกตัวหรือเปล่า ที่จริงมันเกิดขึ้นกับเราอยู่แล้ว ในภาวะที่เป็นปกติธรรมดาธรรมชาติ แต่มันอาจจะไม่ต่อเนื่องเพราะว่ารู้สึกตัวแป๊บๆเดี๋ยวก็ไปแล้ว นะ เข้าไปในความคิดไหลไปอดีตลอยไปอนาคต เดี๋ยวกลับมารู้ตัวรู้ตัวปั๊บๆกลับไปแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเจริญสติถูกวิธีเนี่ยความรู้สึกตัวมัน จะถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้น มันเป็นขณะขณะนะความรู้สึกตัวเป็นขณะขณะ มันก็เป็นจุดๆนะถ้าจุดๆเนี่ยหลายจุดมาต่อกันนะมันก็จะเป็นเส้นยาว หรือเปรียบอีกอย่างหนึ่งนะหลวงพ่อเขียนเปรียบมันก็ว่าเป็นโซ่นะ เป็นโซ่ต่อทีละข้อทีละข้อทีละข้อ ในความรู้สึกตัวของพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นข้อที่สั้นๆเป็นโซ่ 2-3 ข้อแล้วก็ขาด 4-5 ข้อแล้วก็ขาด แต่ถ้าเราต่อโซ่เนี่ยมันเป็น หลายข้อนะเป็น10ข้อ20ข้อเชื่อมกันเนี่ยนะ ตรงนั้นแหละที่เราจะเริ่มรู้จักความรู้สึกตัวได้ดีขึ้นอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง พอเราเห็นพอเราสัมผัสมันได้อย่างต่อเนื่อง และพอเรารู้ความรู้สึกตัวเป็นยังไงเนี่ยเราก็จะรู้ว่าไอ้ความหลงเนี่ยมันเป็นยังไง ทุกวันนี้เราอยู่กับความหลงนะจนเราไม่รู้ว่านั่นคือหลงนะ เหมือนกับปลาไม่เห็นน้ำ นกไม่เห็นฟ้าหนอนไม่เห็นอาจม เราอยู่กับความหลงจนไม่รู้ว่านั่นแหละคือความหลงเหมือนกับปลาอยู่ในน้ำเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ในน้ำ ต่อเมื่อเราเริ่มเห็นเริ่มรู้จักได้สัมผัสความเห็นความรู้สึกตัวอย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง มันจะเห็นความแตกต่างว่าพอหลงเนี่ยนะมันเบลอ มันเหมือนกับคนละเมอ แต่พอรู้สึกตัวเมื่อไหร่มันใสมันใสมันโล่ง ถ้าหลงเมื่อไหร่เนี่ยมันเบลอเบลอมันหนักๆแต่พอรู้สึกตัวแล้วมันโปร่งมันเบา และพอเราเห็นความแตกต่างนะ ว่า หลงเป็นอย่างนี้รู้สึกตัวเป็นอย่างนี้นะ พอเราหลงเนี่ย เราก็จะเริ่มรู้ตัวเร็วนะเหมือนกับเข็มมันกระดิกเร็วขึ้น แต่ก่อนหลงเนี่ยเข็มไม่กระดิกเลยนะ แต่พอมาปฏิบัติเนี่ยนะมันเริ่มกระดิกแล้วว่ากระดิกหมายความว่าสัญญาณมันบอกว่านี่กำลังหลงนะ เพราะมันมีการเปรียบเทียบว่า จิต มันออกจากภาวะที่ปกติไป คนเราถ้าไม่รู้จักว่าคำว่าปกตินะมันก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เป็นอยู่เนี่ยมันไม่ปกติ แต่พอเรารู้จักความปกติแล้วเนี่ยพอจิตมันไม่ปกติ เราก็จะรู้ นะ แล้วทีนี้มันก็จะไวขึ้นไวขึ้นจะรู้ตัวไวขึ้นหลงไปปุ๊บกลับมาหลงไปปุ๊บกลับมา อย่างที่หลวงพ่อบอกความเก่งนะการเราจะเก่งเนี่ยเก่งดูที่ว่าเรากลับตัวมาไวหรือเปล่า ไม่ใช่เพราะไม่คิดไม่ใช่เพราะว่าจิตมันนิ่ง นะ นิ่งแล้วถ้าไม่รู้ตัวนี่มันก็ไม่ใช่นะ เอาคำนี้ก็พูดกันเท่านี้นะเอากลับ